กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับผมนะฮะก็ช่วงนี้ยังไม่ได้หยุดนะครับ FC นะฮะก็มีพระ เล็กๆน้อยๆก็ต้องเอามาลงนะฮะเพราะถ้าหยุดไปนี่ คือจะขาดความต่อเนื่องนะครับ FC นะฮะเพราะช่วงนี้ก็ขายได้ถือว่าดีนะครับไม่ดีมากแต่ก็ถือว่าดีจะขายได้ทุกวันนะครับ FC นะฮะ เมื่อคลิปเมื่อคืนก็ขายไปได้ประมาณครึ่งๆนะครับ FC นะฮะก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะตั้งเป้าไว้ประมาณครึ่งๆลง10องค์ขายได้5องค์นี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นพระใหม่นะที่ลงได้นะครับวันนี้ก็เป็นพระที่ได้มาใหม่ทั้งหมดเลยไม่ใช่มี พระหลุดจองมานี่ถือว่าใหม่ได้ไหม <laughs> คนถามเยอะมากองค์นี้นะครับผมคนถามเยอะมากนะครับพิมพ์นิยมนะพิมพ์นิยม น่าจะเป็น มือรองนะพิมพ์นิยมมือรองนะครับผมนี่ฮะแคล้วคลาดกันมาหลายนั่นมากนะครับผมดังนั้นก็เป็นพระที่ได้มาใหม่หมดเลยอันนี้คือ ไม่ใช่เพิ่งได้นะฮะได้มาก่อนหน้านี้แล้วแต่น่าจะผมถ้าจะไม่ผมเพิ่งจะเอาลงนะองค์นี้นะฮะสำหรับพิมพ์จีวรทีนะฮะท่ามาไฟจีวรทีนะครับผม มาดูกันเลยครับ FC นะฮะดูองค์นี้กันก่อนนะครับ พิมพ์นิยมมือรองนะครับนี่ฮะหลุดจองนะครับผมองค์นี้แคล้วคลาดนะมาหลายนะครั้งแล้วนะครับผมนะฮะ ก็คนถามเยอะนะคนถามเยอะถือว่าเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับองค์นี้ที่ว่าผมเคยบอกว่าจะไปประกวดที่สุโขทัยแล้วหาไม่เจอนะครับ นะฮะสุดท้ายพอเจอปุ๊บก็เอามาลงนะฮะแล้วก็มีFC ปิดแล้วติดจองไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับนี่ฮะพระเขาใช้นะเนี่ยพระใช้นะพระอย่างเงี้ยน่าขึ้นคอเลยนะฮะเพราะพระใช้เนี่ยมีประสบการณ์นะฮะพระเนี่ยคอลอยคล้องใช้นะครับใส่ตลับแบบนี้นะครับผมรอยยางรองรอยอะไรนะฮะคราบไข่ต่างๆบ่งบอกอายุนะครับผมโลหะนี่เขียวปัดเลยนะครับ FC เนี่ย ซูมดูจะเห็นความยับย่นของเนื้อนะฮะโลหะนะครับ สนิมคราบเบ้าต่างๆนะครับผม นะฮะ น่ารักนะฮะน่ารักน่าใช้นะฮะพิมพ์นิยมมือรองนะครับผม เปิดที่ 4,000 บาทนะฮะองค์นี้นะครับผม 4,000 บาทนะครับ ถัดมาก็มาดูหลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะครับผม ท่ามะไฟองค์นี้ก็น่าจะจากบ้านพี่เกาหลีนะฮะ ผิวมันเทศอีกแล้วครับท่านนะฮะองค์นี้นะครับผม พิมพ์ใหญ่จีวรทีนะครับผมพิมพ์ใหญ่จีวรทีนะครับ นี่ฮะเนื้อหาพบนะฮะ ออก ผิวแดงนะฮะผิวแดงก็ไม่แดงมากนะฮะแต่ดูนะ ดูเนี่ยซูมดูนะฮะ ซูมดู ความ เก่าความน่าค้นหาความลึกลับของเนื้อหานี่โอ้โหนะ ขยายดีจริงๆฮะ โลหะ โอเหลืองอมเขียวด้านในนะฮะผิวเคลือบด้วย ผิวแดงนะครับ FC นะสนิมขุมแดงนะครับผมเนี่ย คราบวงคราบเบ้าต่างๆนะครับผมเป็นพระที่ว่าสวยเดิมๆนะองค์นี้นะครับ FC นะ นี่นะ จีวรทีนะครับพิมพ์ใหญ่ จีวรทีนะครับ นี่ นะ พลิกใต้ฐานมาป้าบนี่นะครับผมโอ้โหนะแท้ดูง่ายสบายตานะครับผมนะฮะพระแท้ดูง่ายสบายตานะครับ เปิดเท่าไหร่ดีองค์นี้นะฮะพิมพ์ใหญ่จีวรทีเอาที่ 4,000 บาทนะครับเปิดที่ 4,000 บาทนะครับ FC นะฮะ จากนั้นมาดู พิมพ์ขี้ตากรุเจดีนะครับองค์นี้โอ้โหนะเจ้าของแบบรักมากเลยนะฮะองค์นี้ได้มาจากบึงบ้านนะครับผมได้มาจากบึงบ้านนะครับวันนี้ไปบึงบ้านมาไม่ได้ไป สุโขทัยนะครับ FC นะเนื่องจากว่านี่แหละฮะนัดดูพระซื้อพระซื้อตะกรุดกันนะครับ FC นะฮะ พิมพ์จะเรียกว่าพิมพ์ สามชายก็ได้นะเรียกว่า คิตากรุเจดีอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเราจะเรียกกันนะครับแต่เนี้ยผมเรียกพิมพ์คิตากรุเจดีเพราะว่าเนื้อหาพิมพ์ทรงอะไรต่างๆเขามีเอกลักษณ์ของเขาชัดเจนนะครับพิมพ์นี้นะครับผมในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่านะ จะเป็นพระหลักเลยแหละพิมพ์นี้เพราะว่าแต่เราก็ต้องเลือกเล่นนะเลือกเก็บที่แบบเอ้ย สวยคมเนื้อหาจัดจ้านเก่าลึกจริงนะฮะอันนี้เนี่ยเหมือนกับเขาแต่งจากหุ่นเทียนเลยนะฮะนี่เจ้าของเตรียมจะไปเลี่ยมทองแล้วนะ เนี่ยนะครับผมเนี่ยผมฟิตซื้อมานะครับนี่ นะฮะ ดูฮะรอยเซาะนะรอยนั่นนะคลาสสิกมากนะเซาะแต่งจากหุ่นเทียนนะครับผมแล้วดูเนื้อเนี่ย นะครับนี่ นะครับวันข้างหน้าจะไม่มีนะผมกล้าพูดได้เลยนะตอนนี้ยังเจอกันอยู่เรื่อยๆนะแต่วันข้างหน้าจะ ไม่มีนะจะเหมือนพวกกรุวัดขวาง กุนั้นกุนี้นั่นแหละนะครับนี่ฮะเพราะพระเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับพระเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับนี่ ใต้ฐานนะครับผมนี่ ครับ นี่ น่ารักมากมายนะครับผม จี๊ดจ๊าดเลยนะครับเนี่ยดู โอ้โหนะ แต่ละองค์นี้เขาจะไม่เหมือนกันเลยนะแต่ดูโดยรวมเนื้อหาพิมพ์ทรงอะไรต่างๆเนี่ยเราดูออกเลยว่าเป็นพระมาจากกุเดียวกันนะครับผม องค์นี้เปิดที่ 4,000 บาทเช่นกันนะครับ FC นะฮะมีพลังเท่าไหร่ก็ว่ากันมานะครับมีแรง นั่นเท่าไหร่นะครับว่ากันมานะครับ เดี๋ยว <coughs> ราคาเปิดเป็นเรื่องสมมุตินะครับสวนกันได้เลยนะครับพี่น้องครับนะฮะ ราคาเปิดเป็นเรื่องสมมุตินะครับผม ถัดมานะครับเป็น เหรียญหล่อ หลังอุ ห้าเหลี่ยมหลังพอพานหลังอุนะครับผมนี่นะครับเหรียญหล่อนะครับอันนี้มีทั้งแบบปั๊มกับแบบ หล่อโบราณนะครับนะฮะแบบปั๊มกับหล่อโบราณนะครับมีห่วงนะครับพิมพ์ห้าเหลี่ยม คือถ้าแบบปั๊มเนี่ยจะเป็นพระยุคหลังนะครับ คำว่ายุคหลังเนี่ยก็ประมาณปีหลัง 2500 มาไม่เท่าไหร่นะประมาณปีหนึ่งกว่านะฮะถ้าจำไม่ผิดน่าจะออกวัดโรงช้างนะประมาณปีหนึ่งกว่านะครับเขาก็เล่นหากันนะแต่เล่นหาไม่แพงนะแต่อันเนี้ยจะเล่นหากันแพงนะครับเหรียญหล่อพิมพ์ห้าเหลี่ยมหลังพอพานหลังอุนะฮะมีข้อมูลนะครับมีข้อมูล ในเฟซนี่ฮะ เขาก็จะเป็นพิมพ์แบบประกบหน้าหลังนะฮะ จากหุ่นเทียนนะครับนี่ฮะหลังพอพานนะ เนื้อหาแบบนี้แท้ดูง่ายสบายตานะเนื้ออย่างกับหลวงพ่อเงินเลยนะครับ เนื้ออย่างหลวงพ่อเงินเลยนะครับเนี่ยคมชัดลึกพอพานหลังอุนะครับ นี่นะครับ นี่ฮะสไตล์หล่อโบราณหล่อช่อใต้นี้นะครับนี่ หล่อช่อใต้ฐานนะครับ นี่นะครับผมชัดเจนเลยนะประกบหน้าประกบหลังเหมือนพระหล่อโบราณพิมพ์สองหน้าทั่วไปอะนะครับเหมือนพวก เหรียญหล่อหลวงพ่อทาอะไรประมาณนี้แต่เขาเล็กจิ๋วน่ารักดีนะฮะอันนี้มีเป็น ผมเสิร์ชดูเจอตัวอย่างในนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมนี่ฮะตรงนี้นะครับ ในเว็บดังเลยนะครับผมนี่นะแต่เนี้ยผมไม่ได้เข้าไปดูด้านหลังนะบางทีเอาพระใครมาเป็นตัวอย่างในเว็บนี่บางทีเราก็ต้องพิจารณา นะครับว่านั่นว่าเดี๋ยวบางคนเขาไม่ชอบเอาของเขามาเผยแพร่นะครับผมนะ ตัวอย่างนะครับในหลังพอผ่านนะนี่เหรียญหล่อชัดเจนนะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับเหรียญหล่อโบราณนะครับคมชัดลึกเลยนะพอพานหลังอุนะฮะมี เนี่ยครับผมดูสนงสนิมนะครับเนื้อหานะครับผม เหรียญนี้ขออนุญาตเปิดที่ 5,000 บาทนะครับ FC นะฮะเปิดที่ 5,000 บาทนะครับผมนะ หายากนะไม่ได้จะได้มาง่ายๆนะครับ FC นะครับ ไปแล้ว4รายการนะครับ3 4 5 6 6 7รายการนะ ถัดมานะครับมาดู อันนี้พระสังกัจจายนี่เจอบ่อยนะและส่วนใหญ่จะเป็นแบบ สนิมเขียวคุมหนาๆทั้งองค์นะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นจะไม่ค่อยเจอแบบสวยคมแล้วเนื้อหาที่แบบ ดูมีเสน่ห์แบบนี้นะ คำว่ามีเสน่ห์นะนิยามความมีเสน่ห์ของผมนะคือพระ ดูง่ายผ่านการใช้เนื้อหาดูแล้วแบบ แบบจับส่องแล้วมันตาตึงใจนะของคนเล่นสายหล่อนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อสำริดเงินนะครับ FC สำริดเงินนะครับผมนะฮะมีคราบสนิมอะไรต่างๆจับนะครับผม นะเป็นสำริดเงินนะครับนี่ฮะ พระสังฆจายก็น่าจะเป็นพระกรุอะไรต่างๆนี่แหละครับกุเราไม่รู้กุไหนนะฮะแต่คือเห็น เกเยอะนะเกเยอะเกเยอะจะเป็นทองเหลืองตื้นๆบ้างนะฮะหรือว่าเป็นเขียวเขียวเขียวเนื้อเขียวนี่ก็ต้องมีเกมีแท้คือผมก็จะดูเลนส์คมชัดลึกอย่างเดียวเลยนะครับ เนื้อหาอย่างนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยเนี่ยความคมชัดลึกเนื้อหาที่เก่า ถึงยุคนะฮะแบบนี้นะครับผมเนี่ยดู เม็ดผสกดูอะไรต่างๆนี่นะครับผมหล่อโบราณสุดคลาสสิกนะครับผมเป็นสำริดเงินนะครับ FC นะ สุดคลาสสิกเลยนะความคมเนี่ย เนื้อหาเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับดูใต้ฐานนะ นี่จุดจ่ายตังเลยนะครับผม ไม่มีกิ่งนะครับเนี่ยจุดจ่ายตังเลยนะครับจุดจ่ายตังทั้งองค์นะครับจุดจ่ายตังทั้งองค์นะครับ FC นะสุดคลาสสิกเลยนะพระบ้านเก่าเก็บนะพระบ้านเก่าเก็บเลยอย่างนี้นะครับ ฮะ องค์นี้ขออนุญาต นะ อยากจะเปิดหลักหมื่นเลยองค์นี้นะฮะรักมากชอบมากเลยนะขออนุญาตเปิดที่ 5,000 แล้วกันนะครับ FC นะเปิดที่ 5,000 แล้วกันนะครับ สุดคลาสสิกจริงๆน่ารักน่าใช้มากนะครับสังกจายนี้นะครับอยู่ที่เนื้อนะครับบางทีอาจจะเป็นแบบเขียวๆสนิมนั่นมาแต่อันเนี้ยผิวเขาแบบเหมือนผิวจริงไม่มีสนิมคุม ผมเห็นแล้วชอบเลยรักเลยเห็นแล้วรักเลยแบบนี้นะครับ นี่ เขาเรียกว่าส่วนตัวของคนที่ชอบพระสายหล่อเก่านะครับผม ถัดมานะครับ อันนี้เจ้าของบอกว่าเป็นหลวงพ่อแช่มนะฮะหลวงพ่อแช่มวัดฉลองพิมพ์ นั่งบัลลังก์นะเห็นเขาว่ากันเขาบอกมาอย่างนี้นะครับผม เขาก็เปิดมาแพงเลยนะฮะตอนแรกกว่าจะต่อกันได้นะครับผมบอกว่าโอ้โหเหมามานี่แบบเอาลงมาจากหิ้งเขาเลยนะคือผมก็ไม่รู้หรอกอย่างเงี้ยเขาเล่นกันเท่าไหร่นะ แล้วผมก็ยังไม่ได้หาข้อมูลด้วยนะครับแต่โดยส่วนตัวเนี่ยแบบนี้นะ มองแป๊บเดียวคือเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับแล้วก็เป็นหล่อโบราณแล้วเก่าด้วยนะผิวหิ้งเก่าเก็บสุดนะอาจจะเล่นกันหลักหลายหมื่นหรือว่าเป็นแสนก็ได้นะครับอันนี้ ผมไม่รู้จริงนะครับเนี่ยผมไม่รู้จริง นะ เนี่ย ยังไม่ได้หาข้อมูลอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเขาได้มาจาก บนหิ้งจริงๆนะฮะนี่ฮะพระเนี่ยชุดเจ้าเดียวกันนะครับรวมตะกรุดด้วยนะครับผม นี่ฮะ เห็นแล้วแบบเนี่ยผมต้องวิ่งไปเลยนะเพราะชอบนะหล่อโบราณคมชัดลึกนะ เก่าขนาดนี้นะครับผม เนี่ย ไม่รู้เล่นกันเท่าไหร่นะสี่ ไม่ได้หาข้อมูลไม่ search อะไรทั้งสิ้นนะครับ ไม่หาข้อมูลไม่ search อะไรทั้งสิ้นนะครับ อาจจะเล่นกันหลักหมื่นหลักแสนอะไรไปโน่นแหละนะครับผมขออนุญาตเปิดที่ 9,000 บาทนะเปิดที่หลักพันแล้วกันนะครับผมไม่รู้เขาเล่นกันเท่าไหร่นะครับ FC นะฮะเปิดที่ 9,000 บาทนะครับแบบนี้นะเปิดที่ 9,000 บาทนะครับไม่รู้รุ่นไม่รู้นั่นนะครับเนี่ยดูใต้ฐานนะฮะ เนี่ยผมดูยังไงก็ มาตรฐานหล่อโบราณเนี่ยดูยังไงก็เป็นพระแท้ดูง่ายนะดูเนี่ย คราบภัยความเก่าอะไรต่างๆนะครับคมชัดลึกเนี่ยนะครับผมถือไม้เท้าถือพัดนะครับหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะ ไม่รู้นะถ้าเกิดราคาเปิดราคาแบบเวอร์วังไปก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่ากลัวตกควายนะฮะยังไงก็สวนกันได้นะครับ FC นะมีราคาในใจนะครับนะฮะหรือไปหาข้อมูลก่อนก่อนก็ได้นะครับผม search นะฮะ ไอ้ Google หรือจะถามใครก็ได้นะครับสุดท้ายนะครับผมนี่ฮะ ฟอร์มอย่างนี้ต้องเอามานะฮะเพิ่งจะได้เมื่อปิดรางวัลเมื่องานสุโขทัยไปขายไปแล้วดอกหนึ่งนะครับผมลายแบบนี้นะครับผมแต่ ดอกนั้นก็คือเขาก็สวยจริงนะครับสภาพใช้พอๆกันเลยนะแต่อันเนี้ยคือเขาแบบนอกจากดูมีสภาพใช้นั่นเปิดแล้วคือ เขามีแบบคราบใครต่างๆเห็นแล้วดูมีเสน่ห์ นะครับดอกนี้นะฮะสำหรับตะกรุดคู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดขมังนะฮะถักเชือกลงรัก ลายเกลียวนะลายเกลียวถี่นะครับผมนี่นะฮะ น่ารักมากเลยนะครับผมอัวทองเหลืองเชื่อมเงินนะครับอัวเนี่ยตอนแรกผมยอมรับเลยว่าเขาดำมา เขาเคลอะมานะครับเขาเคลอะประมาณแบบเนี่ยประมาณเหมือนเคลอะเหมือนตามเนี้ยนะมีเหมือนหยักยงใหญ่ๆผมแหมนะ อยากรู้อยากเห็นนะก็ยังสงสัยว่า อัวเขาจะเป็น อะไรนะกลัวจะเป็นทองแดงถ้าทองแดงซื้อมาแพงจบเลยเพราะว่าทองแดงจะเป็นหลวงพ่อเตียงนะฮะคือราคาคนละเรื่องเลยนะฮะราคาคนละเรื่องนะฮะแต่ปรากฏว่าเนี่ยผมปัดปัด ถูๆหน่อยนะฮะ ก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะฮะก็จะเห็นเป็นอัวทองเหลืองเชื่อมเงินนะฮะอัวทองเหลืองเชื่อมเงิน นะครับนี่นะฮะถักเชือกลงรักแดงนะครับรักแดงนะ นี่รักแดงแน่นอนนะครับเนี่ยดูนะ เนี่ย รักแดงนะครับ สุดยอดของความน่ารักน่าใช้นะครับ ยอดเลยนะครับผม น่ารักน่าใช้มากนะ นี่อัวทองเหลืองนะครับ อัวทองเหลืองเชื่อมเงินนะครับ ครับใครพิมพ์หิ้งเก่าเก็บเหมือนกับเขาใช้แล้วเขาก็ไปวางบนหิ้งอ่ะนะครับนี่ นะเจ้าเดียวกันเลยนะเจ้าเดียวกันเนี่ย1 2 3 3ชิ้นเนี่ยนะครับผม นะฮะ นี่อีกเจ้าหนึ่งนะครับผม อีกเจ้าหนึ่งนะครับได้มาจากตลาดพระเครื่องวัดบึงบ้านนะครับ พี่น้องก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแผงแบบชาวบ้านชาวบ้านจริงๆนะฮะที่บึงบ้านนะครับผม นี้ <clears throat> ประมาณนี้นะครับมีมาอวด มีมารีวิวมีมาหลอก FC แค่1 2 3 4 6 7 รายการนะครับช่วงนี้ก็ประหยัดหน่อยนะลงน้อยๆนะครับผม ขายหมดเดี๋ยวไม่มีอะไรขายในวันถัดไป <laughs> FC นะฮะ <laughs> หยอกหยอกนะครับผมจริงก็อยากจะขายหมดหมดหมดทุกวันนะครับ FC นะฮะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 หรือว่าแอดไลน์ที่ เบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือว่า ผมปักหมุดไว้นะครับปักหมุดไว้ใต้คลิปนะครับทำลิงก์ใต้คลิปไว้นะครับผม FC ก็สามารถที่จะกดลิงก์เข้ามาแล้วก็แอดไลน์มาในจะไวที่สุดเลยนะส่งรูปมาเอาองค์นี้อย่างนี้เงี้ยเดี๋ยวส่งรูปไปมาให้กันดูปุ๊บก็ตกลงราคากันได้เลยนะฮะอันไหนไม่แน่ใจนะครับผมเอาไป ถามคนอื่นได้เลยนะครับเอาไปแห่ได้เลยนะครับแต่ระหว่างนั้นถ้าผมขายคนอื่นไปก่อนนี่ก็ถือว่า เข้าใจตรงกันนะฮะแล้วพระทุกองค์ผมว่าขายขออนุญาตขายจบเลยในราคาแบบนี้นะฮะลืมบอกไปตะกรุดผมขอเปิดที่ 8,000 บาทนะครับไม่รู้บอกไปยังนะฮะ 8,000 บาทนะครับผมนะฮะ <coughs> ขออภัยที่บางทีย้ำคิดย้ำทำนะฮะ FC นะครับผมนะฮะ ก็เอาเรียกว่าซื้อง่ายขายจบเพื่อหาเงินไปหมุนซื้อของใหม่มาให้ FC ได้ชมของใหม่กันในแต่ละวันนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ทุกท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงเฮงรวยรวยถูกหวยกันค่ะนะครับผม สวัสดีครับ